I'm right behind you, scum!
เอาละสวัสดีครับ มาต่อที่ part สองกับ Thief กด F อ๋อ มีงี้ด้วย กด F เพื่อดูว่ามีอะไร บ้าง
I feel like I can think and act faster than normal when I concentrate. What happened to me?
หืม อ๋อ ใช้หลบ เหมือนกับว่าเป็นพลังใหม่หรือเปล่า เราต้องขึ้นไปด้านบนนั้น เอ้ย เราปีนไปด้านนี้ได้ครับ อืม เฮ้ย มีเอกสาร กด เอฟ หนึ่ง เพื่ออ่านใช่ไหม เอ่อ อะไรเนี่ย โห ยาวเฟื้อยเลย โอเคครับ เป็นหนังสือพิมพ์ นู่นครับ ทางไปเราน่าจะอยู่มุมนู้น ทำอะไรครับเฮีย โอ้ ผมขโมยมาเยอะนะ อ่ะ เดี๋ยวแบ่งให้ โอเค แบ่งให้ไม่ได้ มันเพกมันงก มันต้องไปทางนี้ เดี๋ยวนะ เออ เราน่าจะใช้ไอ้ของที่ได้มาใหม่ เอ้า เฮ้ย โอ้โห ไม่ต้องกดใช้เลยครับ กดปีนได้เลย ยอดเยี่ยม อะไรเนี่ย พลังชีวิต ให้กด H อ๋อ เราเต็มอยู่ครับ โอเค เต็มอยู่ ไม่ต้องกด กด F อีกที อ่ะ ตรงนี้ปีนได้ ให้ปีนขึ้นไปอีกครับ ทำไมมีควัน ไฟไหม้ โอ้ น่าจะเป็นโรงงาน สมัยนั้นมีโรงงานแล้ว อืม เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า กด F อ้าว ไม่มีที่ให้ไปละ นี่ ให้กด Y ค้าง โอ้ ทหาร
Traitor's Gate closed till morning by Baron's decree.
โอเค มันไม่น่าจะเห็นนะ เราต้องค่อยๆย่องไปครับ กด คอนโทรล ค้างไว้ มันจะย่องเบาที่สุด แต่จริงๆไม่ต้องเบาขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ย
Hey, hey, hey! Where do you think you're going?
เฮ้ย
Lock down!
เหมือนมันจะได้ยิน กด F
Shutting the city up like this won't stop the gloom spreading. We're only sitting on the coffin.
Sitting on it and getting paid.
The Watch have locked down Stone Market. But when did I ever let a lock hold me back?
อืม ลงทางนี้ เป้าหมายคือ อันนู้นใช่ไหม เราจะไปยังไงอะลูกพี่ เอาวะ ลงทางนี้ อึ๊บ เดี๋ยวกันครับ เฮ้ย ใครวะ ไม่น่าจะมีอะไร เราก็ปีนไปทางนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็มีแมปใหม่ จะเป็นแผนที่นี่ครับ เราจะไปอ้อมฝั่งขวาเพื่อไปถึงเป้าหมาย โอเค กระดึบกระดึบไป บนนะ บนอะไรกัน เอาไปซื้ออะไรได้ไหมเนี่ย มันจะเก็บมาทำไมเยอะแยะ โอเค
A claw's fairly quiet when used the right way.
เก็บของ ก่อน
Erin made this thing sound noisier than it is.
ประมาณว่าอย่าใช้เสียงเยอะ โอ้อันนี้เราชินแล้วครับ หมุนหมุนหมุน เอ้ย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  เมื่อกี้เห็น อ่า หมุนเจอปุ๊บกด E โอเค เริ่มชำนาญละ อ้าว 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 เจอ เจอของ เอ้า ปิด อ่ะ ปิดให้ ตะเกียงแก้ว เอ้า อะไรช่องแค่นี้ไปไม่ได้ เอ้า อะไรวะ อ๋อ ให้กด E ค้างไว้ โอ้โห โอเคครับ เราค่อยๆลอดไป กด E รัวๆ เฮ้ย เสียงดังไปแล้ว โอเค
Hear all! Hear all! Stonecutters Court closed for the night! No thoroughfare!
What are you looking at?
Price on that jeweled mask.
หมายถึงมองหาอะไรเนี่ย
Be enough to feed a hundred squawking mouths for a year.
Don't you go catching a conscience now. Worse than a
โอ้ทหารสามคน
I can cut through the jewels to get around these gates. Besides, that mask sounds interesting. I hope I don't
อืม อะไรเนี่ย Objective ให้หาทางเข้าสู่ร้านขายเครื่องเพชร
Damn light still on blink. Anyone left?
เราจะหาทางเข้ายังไงเล่า
Frigging things?
Good luck finding a guildsman who supplies
อันนี้คือจุดอันตราย พวกสีฟ้าพวกขวด
I'm starving.
อืม เราจะไปยังไง น่าจะลงไปทางนี้แล้วก็ ทางนี้มีทางลงครับ อืม จะลงไปหรือเปล่า หรือจะไปทางนู้นต่อ ขอดู ขอดูก่อน โอเค ทหารไม่น่าเห็น อ๋อ F F นี่พอกด F แล้วแถบสีฟ้าด้านซ้ายจะลด ลงแล้วกัน โอเค มาดูทางนี้ก่อน เก็บเหรียญ เมืองอะไรโคตรจะล่ำซำเลย อืม ได้อะไรเนี่ย เฮ้ย ทางนี้ปีนได้นี่ครับ ปีนมาแล้วไปไหนต่อ โดดได้ไหม โดดไม่ได้มีแต่ลงอย่างเดียว อืม สงสัยมีเฟลกันบ้างละงานนี้ ทำไงกับไอ้ฐานคนนี้ดี มันสว่างไปนะครับ เฮ้ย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 
What they put in the sloop.
เดี๋ยวมันเห็น เดี๋ยวมันเห็น อืม มีทางไปทางอื่นไหม
Wish there was a sloop stop.
ไอ้นี่ไม่ใช่ทหารไม่น่ามีปัญหา หืม เฮ้ย ทำไม เดี๋ยว ทำไมสีขาวๆขึ้น อ๋อ หมายถึงว่าเราอยู่ใกล้แสงเกินไป โอกาสโดนตรวจจับสูงนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ได้ new map ด้วยนะครับ อ๋อ น่าจะเป็น แล้วไงต่อ อึ๊บ โอเค อันนี้ต้องใช้ ต้องใช้ธนูน้ำ ปรากฏว่าธนูน้ำไม่มี
Weather's turning.
แล้วทำไงล่ะเนี่ย เอาธนูน้ำไปยิงเล่นหมดแล้ว ขอดูก่อน โอเค อยู่ใกล้ๆ สิบสองเมตร อ้าว <laughs> มัน <laughs> ปีนไปปีนมากลับมาที่เดิมครับ เฮ้ย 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 ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ หมอบไว้ก่อน หมอบไว้ก่อน เราอยู่ในเงามืด เราอยู่ในเงา มืด
So hungry.
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ อุ้ย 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 สว่างเกิน สว่างเกิน ทำไงดีครับ ทำไงดี มันมีไอ้ตัวหนึ่งมันอยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ อืม ลำบาก
I told you our lives be different.
แล้วก็รีบไปเลยครับ
Could be trouble. Best check it out.
I warn you not to waste the time.
อ้าว แล้วก็อยู่แค่นี้
Yes.
โอ้ยถ้ามันมาเราเสร็จแน่เลยครับ โอ้ไม่ รอดเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไวๆดิ โอ้ย
Hey,
What could that have?
why don't you go and
เอา โอ้ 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 ไม่เฟลครับ แต่เจ็บครับ โอ้
Dust.
ทำไงดี อืม สงสัยต้อง เก็บทีละตัวแล้วล่ะครับ ต้องหักคอให้สลบ มันมีไอ้ตัวหนึ่งมองอยู่ตรงนั้น
Ten years I can make camp.
อืม
What's happened to this place? I need a drink.
มันเดินเป็นสามรูปแบบนะครับ
Neck aches.
อืม อย่างนี้ก็ลำบาก
Why are these boots so tight?
อ๋อ ค่อยๆย่องครับ เฮ้ย เห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นหน้า แอบก่อนครับ
Thought I'd love being in the wash,
ไม่เห็นใช่ไหม
but
ไม่เห็นใช่ไหม เอาละครับ เหมือนจะ ไม่เห็นใช่ไหม
Let's try.
เฮ้ย ผมจำไม่ได้ว่ากดอะไร ชิบหายแล้วจำไม่ได้ว่ากดอะไรเพื่อ steal มันโอ้ตายตายตายกดอะไร steal หักคอมันเนี่ยกด Q นี่หว่า
I can feel his eyes on me.
A few guards, residents upstairs. Stealing the mask shouldn't be a problem.
อ้าวไอ้ชิบหายหลังจากใกล้จะตายนะครับในที่สุดเราก็เข้ามาได้
All these beauties. I'd lift one myself.
เฮ้อ
The job.
What's happened to this place?
If he's got this on show, what else has he got locked away? I hate that friggin' bird. Goes crazy every time someone makes a noise.
อืม
Maybe I'll sleep tonight. If I had a lady like his upstairs, I would not let the bed go cold.
อืมสลบไหมโอเคโอเคครับวางไว้นี่แหละเก็บให้หมดครับโอเคโอเคอืมไม่มีอะไร
Weather's turning.
Hmm. These jewels are glass.
โอเค เป้าหมายได้ แล้วรีบหนี
Still, it'll fetch good coin from someone who doesn't know better.
ดีกว่า
I'll see myself out.
โอ
An upstairs window should get me over that gate.
โอเค หนีกันดีกว่า กรุณาดูเลือดครับ เอ๊ะ เราจะขึ้นไปยังไง ช่วงนี้ไม่เอาแล้วครับ ทำภารกิจพอแล้ว ถ้าจะขโมยของอย่างอื่นนี่ยังหวดไอ้กาดนี่ทิ้ง แต่กรุณาดูเลือดกับผมด้วย เอาแค่ชีวิตรอดตอนตอนนี้ แล้วมันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย โห ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไอ้ เอฟ เอฟ เนี่ย อืม โอ้โห สว่างจ้าเลย อันนี้ท่าทางจะหลับอยู่ ไม่น่าจะมีใครเห็นครับ ลงบันได โอเค ไม่มีใคร อุ้ย มันหลับอยู่ มันหลับอยู่
Understand?
มันหลับอยู่ มันหลับอยู่ เฮ้ย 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 มีผู้หญิง
I'll be glad when this is all over.
อุ้ย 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่ เอา
This is my way out, but once I drop down, there's no coming back.
ไม่เอาแล้ว หนีก่อน โอ้โห เฮ้ย เก็บหนังสือพิมพ์ ไปทางนี้ดีกว่า โอเค ไม่มีใครนะ โอเค ไม่มีอะไรละ ไปเลยแล้วกัน
The old man remembers the Shalebridge fires. Flames so bright, night became day. Or was it smoke so thick, day became night?
I read that before the Baron was born, the city was at war.
โอ้
Read it, did you? Oh, bloody friggin' da. Nothing like being there, is it? These streets have seen all manner of
มัน คุยกันอยู่
fires, plagues.
เราต้องอาศัยจังหวะฟ้าผ่า
Don't forget the war. It was with Blackwood, all right?
ไม่เห็น ไม่ เห็นไม่เห็น
More of a squabble than a war.
ไม่เห็นไม่ เห็น
Of course, if our neighbors catch wind of the shit pile we're in now,
What is this? Watch Alley?
you'll see your bloody
I'll need to step right.
เฮ้ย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 
Wonder if the Baron can do something to stop the sickness from spreading.
โอ้ เราจะไปยังไงวะ โอ้ชีวิต
Oh, I'm sorry, ma'am. Captain Dornan. He said go stand under the window of that woman on Bleach Market. Her with a face that the rakers would throw back in the river.
โอ้ยจะไปยังไงวะเนี่ย
<laughs> Try to make it crack a smile.
มีอะไรให้ปีนไหม ผมมันยืนขวางขนาดนี้ ถ้าไม่ดับไฟคงไป
Careful,
ยาก
she's off to fetch the piss pot.
หรือไม่ก็ต้องหาขึ้นทางขึ้นชั้นบนให้ได้
Doesn't feel safe.
เฮ้ยมันเดินเว้ย อ้าว เดินก็ไปได้สิครับ
They cry about martial law.
We locked the gates, you fog skull.
เอาปีนไม่ได้อีก ชิบหายแล้ว
Such an idiot.
เหมือนมันจะมีกุญแจ
Baron given one of his speeches about this lockdown business.
ไม่เอาดีกว่า ไม่น่าจะสำคัญ
People love fancy speeches.
ไปทางนี้ดีกว่า
When was the last time anyone saw his face?
โอเค ขึ้นข้างบนได้ละ
Uh, you can smell the river from here.
เอาจุดไฟเฉย เกือบเห็นครับ เกือบเห็น ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น เราต้องแอบแอบนั่งนั่งครับ
Jesus Christ.
You're from up Eastport way, right? Is there room there yet?
Yep. The river drains were clogged with the drowned. It was ripe. Like a giant fluke.
Hey, come on.
เอา
Put the face on the back.
ตันอีกแล้ว โอ้โห เชือกอยู่ นี่
Waist deep in the stuff, carting them out. Seems as if we spend more time catching our breath.
ปีนได้ไหม เอ้า อ่า คัดซีนให้เฉยเลย <laughs> โอ้ เรียบร้อยครับ ภารกิจสำเร็จ โอ้โห เราแบบผ่านโดย ผ่านโดยไม่นี่เลยนะครับ ผ่านโดยแบบ เงียบกริบ <laughs> มันเงียบตรงไหนโดนไปหลายตุบเลย เออ โอเคครับ ผ่านไปหนึ่งภารกิจแล้ว part สองเสร็จแล้วครับ ไว้พบกัน part สามแล้วกัน See you again.